สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ เดี๋ยวขึ้นมีครับพามาดูการไถมันครับ มีโรงงานสองคันครับ เป็นงานขุดมันเนาะ ครับมัน หัวก็พอใช้ได้ครับ <laughs> หัวบ่ใหญ่ นี่ครับ เริ่มเริ่มขุดมันแล้วครับทางนี้ โรงงานแพ็คคูครับ กับคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด สองคันครับ เดี๋ยวจะมาเว้าเรื่อง <laughs> ปีนี้นะครับ น้ำมันก็ถามว่าแพงบ่กะ แล้วก็กระสูงเติบอยู่ครับนะครับลิตรละสามสิบห้าเนาะ สามสิบห้าก็ น้ำมันห้าร้อยนี่ทั้งสิบแปดลิตรนี่ก็ประมาณครึ่งเลยครึ่งนิดจักหน่อยครับ น้ำมันค่อนข้างแพงครับ ปกตินี่ทุกปีนี่ใช้ไร่ละสามร้อยครับ คิดว่านะครับหลายๆพื้นที่ก็น่าจะขึ้นราคาคือกันเบิดนะครับ หรือว่าบางหม่องก็อาจจะยังไถเท่าเดิมนะครับ เพราะว่าบางพื้นที่นี่เพิ่นรถหลายเนาะ นะครับสำหรับงานรับจ้างก็อาจจะมีการแข่งนะครับ ส่วนใหญ่ก็แข่งราคากันล่ะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการแข่งราคาครับ ปกตินี่ อ่าไถมันนี่เคยไถไร่ละสามร้อยครับ ปกติทางบ้านผมเนาะ ไร่ละสามร้อยแต่ว่า ปีนี้นะครับ ขึ้นเป็นไร่ละสามร้อยห้าสิบนะครับไถมัน นะครับไถพ่วนก็น่าจะไร่ละสามร้อยห้าสิบคือกัน ปกติก็ไถไร่ละสามร้อยนะครับ บ้านผมนี่ต่ำสุดน่าจะบ่เกินสามร้อยนะครับ ถามว่ารถหลายบ่ก็แทบทุกแทบทุกหลังครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เพิ่นออกมาเฮ็ดงานของเจ้าของครับ แถวนี้ปลูกมันหลายครับบ่ค่อยเน้นรับจ้าง งานไถมันนี่ ปีนี้ขึ้นเพิ่มห้าสิบบาทครับ เป็นไร่ละสามร้อยห้าสิบนะครับ ขึ้นขึ้นทุกขั้นแหละนะครับ ขนาดแก่มันตันละร้อยนี่ก็ยังขึ้นเป็นตันละร้อยห้าสิบนะครับ ตันละร้อยห้าสิบนี่แล้วแต่ระยะทางนะครับผม ตันปกปกตินี่ตันละร้อยตันละร้อยนี่ก็ประมาณ ประมาณ อ่าบ่เกินหนึ่งกิโลนะครับหนึ่งถึงสองโลนะครับตันละร้อยแต่ว่าถ้าไกลกว่านั้นมันก็ ก็คิดตามระยะทางคือเก่าครับ งานแก่มัน ปีนี้เป็นตันละร้อย ห้าสิบครับ ไถนี่ไร่ละสามร้อยห้าสิบ กับไถมันก็ถามว่า <laughs> เป็นงานที่กินยากนะครับ อาจจะสบายแต่ว่าก็กินยากนะครับ มันเป็นงานช้านะครับ ใส่เกียร์ให้หนึ่งในการไถ ถามว่าขาดบ่ก็ไปช้าไปเร็วก็ขาดคือเก่าครับ ขึ้นทรายเพราะว่าคันหัวมันยาวมันขาดคือเก่าครับ ฐานขุดมันบ้านผมก็จะเป็นประมาณนี้ ขาจะออกด้านข้างเนาะส่วนมากก็จะบ่ค่อยขาดดอกเพราะว่าไปบ่เร็วนะครับ แต่ว่าบางครั้งมันก็ไปช้ากว่านี้แต่ว่าช้าบ่ได้ครับ <laughs> ถามว่าขาดบ่ก็เดี๋ยวสิเบิ่งครับ มันก็ขึ้นอยู่กับนี่นี่ก็บ่ขาดครับนี่ มันก็ขึ้นอยู่กับหัวมันคือกัน ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับไอ้ว่าหัวมันยาวหรือว่ามันบ่ยาวนะครับ ถ้ายาวนี่หลักๆเลยจั่งใดก็ขาดครับ ไร่ละสามร้อยห้าสิบแต่ว่าส่วนมากก็งานไถมันนี่สิบ่ค่อยรับจ้างกันครับ ส่วนมากทางอื่นอาจจะคันอื่นอาจจะรับจ้างแต่ว่ารถผมนี่บ่ปานใดครับ ส่วนมากบ่ค่อยไปปานใดมันเป็นเป็นงานช้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเฮ็ดมันเจ้าของพร้อมครับ มันเจ้าของหลายนะครับบ่บ่แทบจะบ่ได้ไปดอกส่วนใหญ่จะไปแต่งานไถพรวนหรือว่ายกล่องนะครับผมอ่าส่วนแนวนี้ก็สามร้อยห้าสิบครับปีนี้หรือว่าไถพรวนก็น่าจะเป็นสามร้อยห้าสิบครับ เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเข้ากันครับเบิ่งหมู่ครับส่วนมากเบิ่งหมู่หมู่พาขึ้นก็ขึ้นครับ แต่ว่าส่วนมากก็ยืนอยู่สามร้อยครับทางบ้านผมถือว่าราคาดีบ่พี่น้องวะนะครับไถนาไถไร่ก็สามร้อยนะครับไร่ละสามร้อยคือเก่าแต่บางพื้นที่มันก็สองร้อยห้าสิบนะครับไถงานไถแต่เป็นงานบุกเบิกก็หางสามจังซี่ก็ไร่ละสี่ร้อยนะครับปีกายส่วนมากจะขึ้นเป็นห้าสิบบาทเบิดครับปีนี้มันก็ <laughs> สิว่าไหนเนาะเพิ่นพาขึ้นก็ขึ้นครับน้ำมันมันก็แพงนำแต่ว่าก็เบิ่งคือกันล่ะครับหม้องใดเฮ็ดง่ายเฮ็ดอันนี้ผมก็ขึ้นอยู่แต่ว่าถ้าเป็นงานตัวใดหลายผมก็ลดให้อยู่แล้วเนาะสำหรับของผมเนาะเจ้าประจำสิผมลดอยู่แล้วผมบ่ได้เก็บเต็มนะครับ แต่ว่าบางคนเนาะไปเฮ็ดปีแรกก็เฮ็ดอย่างดีครับเฮ็ดสมผลงานเนาะลดให้พร้อม <laughs> ปีหน้ามาจ้างผู้ใหม่ครับตัวนี้ก็ก็แล้วแต่เจ้าของให้คือกันนะครับ แล้วแต่ เพราะว่าตัวนี้มันก็ขึ้นอยู่กับสิทธิเนาะของเพิ่นเนาะนะครับเอ้าอันนี้บ่ได้นี่ครับพวกนี้ขวดมันอ่อนขาดดึงขึ้นก็บ่ขาดนะครับ นะครับ เคยเจอบ่ครับ เคยเคยเจอคือกันบ่ไป ไปไถรับจ้างนะครับเฮ็ดอย่างดีนะครับ ไปเล็กๆน้อยๆนะครับตัวว่าสองพันเอ่อเฮ็ดงานเนาะสองพัน สองพันสองสิ สองพันสองห้าสิบจังซี้นะครับลดห้าสิบบาทจังซี้ก็ <laughs> แต่ว่าน้อยคันน่ะน่าจะบ่ลดนะครับน้อยคันน่าจะเก็บเต็มแต่ว่าของผมนี่เคยลดแล้ว แต่ว่าก็สุดท้ายปีหน้ามาเขาก็จ้างผู้ใหม่นะครับ เพราะว่า เอ่อ คือบางคนแต่ว่าของผมนี่ส่วนมากเจ้าประจำก็สิจ้างตลอดนะครับ แต่ส่วนมากหน้าใหม่ๆจั่งซี้เพิ่นก็ ส่วนมากหน้าใหม่ๆนี่จะ เล่นตัวเลือกครับ ส่วนมากคือรถผู้ใด ไวกว่าก็ผู้นั้น ได้เฮ็ดนะครับผม บ่ค่อยเน้นผลงานดอก แต่ว่าของผมนี่ <laughs> บางทีมันเฮ็ดบ่ทันนะครับ ผมก็ต้องโยนงานให้ผู้อื่นนะครับ บอกปัญหาผู้อื่นเฮ็ดเพราะว่า มันมันเป็นไงล่ะช่วงเฮ็ดมันมันก็เฮ็ดพร้อมกันหลายครับ ส่วนมากจะเน้นเฮ็ดพร้อมกัน นะครับ ก็ตัวนี้ก็ โทษไผบ่ได้ครับเพราะว่าเจ้าของก็บ่มีเวลาไปเนาะเพราะว่างานเจ้าของก็ เอ่อถามว่ารับจ้างบ่ก็รับจ้างครับ แต่ว่าส่วนมากของเฮ็ดของเจ้าของนะครับ เพราะว่ามันหลาย นะครับทางอุบลนี่จะเน้นเป็นมันครับ อุบลนี่ก็แล้วแต่พื้นที่เด้อครับ แล้วแต่จังหวัดเอ้ยแล้วแต่ไอ้ไอ้อำเภอ นะครับ แล้วแต่อำเภอคือกัน อำเภอนี่ก็แล้วแต่โซนอีกครับ บ่ว่าบ่คือกัน แต่ว่าถามว่าได้ดีบ่เฮ็ดมันได้ดีครับ ก็ถามว่า ทางทางนี้ถ้าออกรถรับจ้างถามว่าถามว่างานมันหลายนะครับถ้าว่ารถบ่หลายเนาะคือสมัยก่อนมันก็ได้ครับได้กว่ารถไถนาพู้นล่ะ เพราะว่าไถนานี่ส่วนมากมันถูกครับ ทางอื่นเนาะ ผมได้ยินว่าทางอื่นนี่บางหม้องพื้นที่นี่ไร่ละร้อยแปดสิบพู้นเดะพี่น้อง ร้อยแปดสิบผมว่ามัน <laughs> ในความคิดของผมผมว่ามันบ่เหลือครับ มันบ่เหลือ ยิ่งมาน้ำมันแพงแนวนี้ก็คือว่าล่ะหม้องใดเพิ่นรถหลายเนาะเพิ่น อ่างานรับจ้างเป็นหลักนี่มันก็สิมีการแข่งราคานะครับ <coughs> แข่งกันเรื่องราคา แต่ว่าทางบ้านผมนี่ยืนอยู่แล้วครับสามร้อยนะครับ ผมก็ถือว่าทางนี้ก็ราคาดีแต่ว่าบางพื้นที่อาจจะได้หลายกว่านี้ นะครับ บางพื้นที่นี่ไถไร่ไถพรวนมันเอาไร่ละสี่ร้อยครับ ก็แล้วแต่พื้นที่คือกันครับ ถ้าไถไร่ละ <laughs> สามร้อยคือเก่านี่ย้านบ่ไหวครับ ตายแน่นอนผมว่า แต่ว่างานขุดมันแนวสิก็สามร้อยว่ายังได้บ่ผมว่าก็ยังพอได้อยู่นะครับ ยังพอได้อยู่ เพราะเป็นดินทรายมันไถง่ายครับ แต่ว่าบางหม้องบางพื้นที่นี่เพิ่น อาจจะบ่เกินสองร้อยห้าสิบก็มีครับ ตัวนี้แล้วแต่พื้นที่เนาะ นะครับ ผู้ใด ผู้ใดไอ้เฮ็ดไร่เท่าใดก็ลองลองคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งครับว่า <laughs> เฮ็ดกันไร่ละจักบาทนะครับ ราคาของบ้านผมก็จะประมาณส่ำนี้ล่ะนะครับ ประมาณส่ำนี้ นะครับ ยืนอยู่สามร้อยครับหลักๆเลย แต่ว่าปีนี้เพิ่นพาขึ้นครับเพิ่นพาขึ้นของก็ต้องขึ้นนำเพิ่นครับ หม้องอื่นนี่ที่บ่แม่นในบ้านผมเนาะในบ้านในบ้านอื่นนี่ก็ <laughs> ไถนานี่ไร่ละ สองร้อยครับ <laughs> สองร้อยปั่นสองร้อยก็มีครับบางหม้องแต่ว่าเจ้าของคันได้ส่ำนั้นเจ้าของบ่เฮ็ดครับมันมันบ่เหลือครับ บ้านนี้ยิ่งเวลารถเฮาสึกหรอมามันมันมันแทบจะ มันแทบจะบ่ได้หยังครับ อืม ไร่ละสองร้อยเฮ็ดเบิดมื้อได้เงินสองพันครับ เฮ็ดมื้อละสิบไร่เต็มที่ก็บ่เกินสิบห้าไร่นะครับเฮ็ดไอ้เช้าฮอดค่ำเนาะแต่ว่าคันรถสายรับจ้างดีก็สิเฮ็ดฮอดดึกก็สิได้หลายกว่าหั้นครับ ซึ่งผมว่ามันเป็นราคาที่บ่ค่อยโอเคปานใดนะครับ แต่ว่าคือว่าล่ะสะสำหรับรถที่มันออกมารับจ้างมันก็จำเป็นครับ จำเป็น แต่ว่าของผมนี่ คือมันส่วนมากทางบ้านผมนี่มันสิเน้นเฮ็ดของเจ้าของครับไผก็ได้ ถ้าว่ารับจ้างกันก็พอมีครับพอได้เฮ็ด แต่ว่าบางหม้องเนาะบางพื้นที่ผมเห็นเพิ่นว่า ทางบ้านเพิ่นไถละร้อยแปดสิบก็ก็น่าเห็นใจครับ บางเทื่อ ผู้ใดที่ออกรถไถมาใหม่ก็บางเทื่อมันก็กดกันโพดครับ ผมว่าแนวนั้น พวกสำสำหรับพวกที่มันออกมาใหม่เนาะเพิ่นก็กดราคาใส่รถเก่านะครับ แต่ผลผลงานก็ ผลงานถ้ามือใหม่ก็บ่สู้มือเก่าแหละครับ เออ มันก็ น่าเห็นใจครับไร่ละร้อยแปดสิบมันมันแทบจะบ่ แทบจะบ่เหลือครับ ผมก็มีรถไถคือกัน แต่ว่าผมก็เห็นใจมันอยู่ ร้อยแปดสิบนี่มัน มันแทบจะบ่เหลือแหละครับอ่ายิ่งมาจ้างคนขับคนหยังมันมันมันบ่เหลือเลย ร้อยแปดสิบนะครับ เอานะครับผู้ใดมีความเห็นจั่งใดก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้ครับนะครับ ว่าทางบ้านนะครับ ผมของหลายๆคนว่าเฮ็ดไร่ละจักบาทนะครับ ผมยืนเท่าใดนะครับ เอาประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ